เนื้อเพลงของบทเพลงรักหลายๆเพลงนะคะที่เรียกได้ว่าเรียกร้องให้มีการเข้าใจกันอย่าคำนึงถึงอดีตนะคะให้เห็นความรักเป็นใหญ่ไม่แน่ใจนะคะว่าเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้หลายๆคนวาดหวังอุดมคติความรักไว้เกินจริงมากน้อยแค่ไหนนะคะดังนั้นในช่วงสนทนาบานแฉ่งวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญ2ท่านนะคะที่จะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมชื่อภาสกรนามสกุลอินทุมานนะครับ
ค่ะ
สอนทางด้านการละครและภาพยนตร์อยู่ที่ศิลปากรครับ
ค่ะ
ผมชื่ออำนวย ทำงานกับเครือข่ายผู้ติดเชื้อ
ค่ะ เนื้อหาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันสะท้อนเหมือนกันว่าเราเนี่ยมีอุดมคติในความรักต่อคู่รักเกินจริงมันส่งผลยังไงบ้างคะเมื่อมาอยู่ในชีวิตจริงๆแล้ว
อืม อืม
ถ้าคุยถึงเรื่องของอุดมคติเรื่องของความรักเนี่ย โดยชีวิตความเป็นจริงอ่ะมันเป็นเรื่องที่พูดยาก
ค่ะ
ต่อความว่าอุดมคติและซื่อสัตย์ต่อเรื่องของความรักนะหลายคน
ค่ะ
พอมีเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
ค่ะ
แล้วก็จะมีไปอีกสักกี่ครั้ง
คือ
มันบอกไม่ได้
เราก็คาดหวังว่ามันก็คงจะครั้งนี้แหละแต่ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้และไม่มีใครจำกัดความได้ว่าฉันจะมีเพศสัมพันธ์แค่ครั้งเดียว
ค่ะ ครั้งเดียวเท่านั้นกับคนคนเดียวเท่านั้น
กับคนคนเดียวเท่านั้นไม่มีใครบอกได้แบบนี้เพราะฉะนั้นในชีวิตโดยความเป็นจริงของคนอ่ะมันมีโอกาสที่ไปมีเพศสัมพันธ์ได้ทุกครั้ง
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันของแต่ละคน
ซึ่งก็คือทำให้ความเสี่ยงก็ คือนับไปตามทุกๆครั้งที่คุณมี
โอกาสเสี่ยงมันก็มีทุกครั้งที่ไปมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่มีการป้องกัน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเสี่ยงกับใครแล้วใครเป็นแบบไหนยังไง
ค่ะ
เราก็ดูไม่ออกดูไม่ได้
แต่เรามีอุดมคติเรามีความเชื่อของเราว่าแบบรักนะต้องไม่ถาม
เรื่องอุดมคติเนี่ยนะคือเมื่อกี้มีคำพูดว่าความจริงบางทีเราถูกทำให้เชื่อว่าจริงในหลายๆกรณี
ค่ะ เราคิดว่าเราน่าจะพอใจ
เราคิดว่าเราน่าจะพอใจและเราถูกทำให้เชื่อว่าจริงเช่นเมื่อกี้คุณสายพูดถึงเพลงที่เปิดนำมาจงรักใช่ไหมโปรดอย่าถามว่าฉันคือใคร
ค่ะ เมื่อในอดีต
เมื่อในอดีตไม่ต้องถามจริงๆมันควรต้องถามใช่ไหม
และเคยถามว่าดิฉันเคยรักใคร
ไม่ต้องถามใช่ไหม
จริงๆในวงเล็บต้องกี่คนด้วยหรือเปล่า
กี่คน
มันต้องมันควรจะยังไงดีคือความเป็นจริงมันต้องถาม
แต่
แต่อุดมคติ
มันเป็นเรื่องที่พูดยาก
คือห้ามถาม
มันพูดยากเลย
ถามว่าเดี๋ยวเกิดผล
ยังไงฮะ
ที่ไม่พึงปรารถนาตามมา
ในเมื่ออุดมคติมันเป็นอย่างนี้ไปซะแล้วเราคงไม่สามารถมาแก้ที่กระบวนการความคิดทั้งหมดได้คราวนี้เราจะรับมือยังไงกับความเป็นจริงกับความน่าจะเป็น
ครับ คือถ้าผมมองในเชิง วิชาการหน่อยแล้วกันนะครับทางสังคมศาสตร์แล้วกันนะเฮ้ยเรารู้สิ่งที่เรารู้ได้ไงเราเชื่อสิ่งที่เรารู้มัน
ค่ะ
เราเชื่อสิ่งที่เราเชื่อได้ยังไงคำว่าวาทกรรมที่คุณตายใช้เมื่อกี้มันมีกระบวนการประกอบสร้างขึ้นมาให้เราเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องเพลงก็เป็นอันหนึ่งใช่ไหมครับเราถูกกรอกหูด้วยเพลงรักฟูมฟายมีกระบวนการสร้างการเรียนรู้ทางสังคมซึ่งเพลงหนังละครก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดการเรียนรู้และเกิดความคิดความเชื่อแบบที่เราไม่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่าแม่ง
มันมาจากไหนมันเริ่มมาได้ยังไง
มันเริ่มมาได้ยังไง
มันก็ปึ้งขึ้นมาในหัว
ใช่ใช่อย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นถ้าถามว่ามันเราจะยังไงล่ะถ้างั้นต้องไปรื้อมันออกรื้อมันออกรื้อมันออกให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกสร้างมาแล้วมันรื้อเสร็จแล้วก็สร้างการเรียนรู้ชุดใหม่
ประกอบเข้าไปใหม่
ประกอบสร้างชุดใหม่ขึ้นมาเป็นต้นอย่างเงี้ยที่นี้ที่อันนี้เป็นคำตอบในเชิงวิชาการ
ซึ่ง ในชีวิตจริงซึ่งอันนี้ต้องถามพี่อำนวยแล้วล่ะมีเยอะไหมคะที่ติดเชื้อด้วยสาเหตุ ความรักในอุดมคติ
เกือบจะทุกรายที่มีความรักในอุดมคติบอกว่าถ้ารักใครชอบใครก็ต้องไว้ใจคู่รักของเรา จะต้องไม่มีคำถามว่าเป็นยังไงผ่านใครมาอะไรยังไง ถ้าป้องกันหรือถามหรือต่อรองว่าต้องใช้ถุงไหมอะไรไหมเหมือนว่าเอ้าแล้วคุณไม่ไว้ใจฉันเหรอแล้วคุณรักกันนะเราจะอยู่ด้วยกันนะทำไมไม่ไว้ใจกันเพราะเป็นเรื่องแบบนี้ไงเราไม่ป้องกันนะเพราะเรารักกันแล้วไง
ไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วไม่มีอะไรหรอก เพราะเรายึดถือว่าคือ เป็นความรักที่มันน่าจะเป็นความรักที่สดใสความรักที่หวานหวาน หวานอย่างที่ใครอยาก
ทุกอย่างโลกสีชมพูไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
perfect เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ใช่พอเจอหน้า คนที่เรารักมันก็จะพูดกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละแต่ โดยความจริงเราก็ไม่รู้ว่าเท่าที่ผ่านมาคุณเคยพูดคำว่ารักแบบนี้กับใครบ้าง
ก็เคยคุยกับผู้ติดเชื้อไหมคะว่าสมมุติว่าเขากลับไปแก้ไขได้เขาจะถามไหม
ถ้ามันย้อนอดีตได้นะถ้าย้อนอดีตได้ก็อยากจะตั้งคำถามเหมือนกันบอกว่า ถ้ารักกันจริงเนี่ยเราจะ ยังไงเราจะ
ดูแลตัวเองกันยังไง
เราจะร่วมกันยังไงดูแลกันยังไงไปถึงจนแก่เฒ่าได้แบบไหนแต่พอพูดถึงเรื่องเพศนะ
มันกลายเป็น
ผ่านมาไม่กล้าที่จะพูดคุยไม่กล้าที่จะบอกว่าเอ้ยเธอมีใครมายังฉันถามจริงๆละเธอเคยผ่านใครมาไหมไม่มีใครกล้าพูด แต่ถ้าย้อนอดีตได้ทุกคนที่ผ่านมาตรงนี้เขาก็อยากจะถามเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเธอเคยผ่านผู้หญิงกี่คนเธอเคยแต่งงานมาแล้วกับผู้ชายกี่คนแต่คำถามมันก็ไม่ได้บอกว่าเขาบอกแล้วมันจะยังไงอ่ะมันก็บอกไม่ได้
ก็ได้
ก็ต้องบอกว่า ความรักในอดีต การมีชีวิตคู่ ก็ไม่เคยคิดครับว่า จะนำพาตัวเองมาสู่การติดเชื้อ HIV ไม่เคยคิดมาก่อน เพราะว่าเราไม่เคยคิดว่านี่คือความเสี่ยงแบบหนึ่งต่อการรับเชื้อ HIV แต่ว่า คู่ของเราก็ไม่รู้นะว่าตัวเองมีเชื้อ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้โทษกันแต่ว่าเราในคือความรักมันก็คือความรักนะครับมันก็รักกันแล้วก็เข้าใจกันแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ติดเชื้อ จากกันและกันมานะผมก็เองก็ไม่แน่ใจว่า ใครรับเชื้อมาก่อนใครนั้นผมก็ไม่ได้คิดมาก่อนนะเพราะว่าเบื้องหลังของการมีชีวิตคู่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเองก็มีประสบการณ์ทางเพศอยู่1ครั้งหรือ2ครั้งใช่ไหมแล้วเราก็ไม่คิดว่านั่นคือความเสี่ยงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จึงเป็นเหตุอันหนึ่งว่าหรือว่าคู่ของเราเองก็เหมือนกันว่าเราก็ไม่เคยคุยกันนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมทางเพศของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วเขามีใครมาบ้างเราก็ไม่เคยคุยกันแต่วันนี้เรารักกันเราก็ มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วในที่สุดเนี่ย เราก็รับเชื้อมาโดยที่เราไม่คิดว่านี่คือความเสี่ยงแบบหนึ่ง
ขนาดว่าเราโตแล้วเรารู้ปัญหาแล้วเรายังไม่มั่นใจเลย
มันได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบความคิดของเราไปแล้วไงครับมันเราถูกหล่อหลอมให้เราคิดและเชื่อเช่นนั้นคือบางที
เป็นระบบตอบโต้อัตโนมัติว่าเธอไม่เชื่อฉันหรอกพอถามปุ๊บมันจะมีประโยคนี้มาทันที
หรือดีไม่ดีนะ
ไม่เชื่อไม่ไว้ใจ
ถ้าเธอไม่เชื่อฉันเลยยังดีกว่าเดี๋ยวดีไม่ดีกรณีบางกรณีนะ
ค่ะ
โยนโทษให้อีกฝ่ายหนึ่งด้วยอ้าวแสดงว่าเธอ ไม่
อ๋อใช่สิ
ไปมีคนอื่นมา
แสดงว่าเธอไม่ปลอดภัยนี่ว่าเจออย่างเงี้ย
แล้วในฐานะ ของความเป็นผู้หญิง ในตรงนี้นี่ก็จะยิ่งแบบ ดูแย่หนักเข้าไปโดนกดลงไปเรื่อยๆอีก
ก็ กดทับเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยใช่ครับสาเหตุมันอยู่ที่กระบวนการเรียนรู้ของคนในสังคมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ต้องกลับไปแก้ที่กระบวนการเรียนรู้นะซึ่งบางทีเราตอบนี้อาจจะโดนตั้งว่าในสุดทุกคนแม่งก็กลับไปสู่ระบบการศึกษาหมดซึ่งก็ไม่ได้หมายความขนาด
ค่ะ
นั้นทีเดียวคือระบบการศึกษามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือมันก็มีความพยายามอย่างเรื่องกรณีเรื่อง การเรื่องเพศศึกษาในระบบโรงเรียนมันก็เกิดมีขึ้นแล้วได้จริงใช่ไหมครับ
ก็มีความพยายามกัน
แต่ว่ามันชแนลเดียวมันคงจะไม่พอเพราะว่าช่องทางการเรียนรู้ของคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผ่านระบบโรงเรียนอย่างเดียว
มันเป็นเรื่องของความเชื่อบางอย่างที่อยู่ที่ครอบครัวด้วยอยู่ที่ตัวเองด้วย
ใช่ ใช่
อยู่ที่คนที่เรารู้จักด้วย
เนี่ย หนังละครเพลงก็ใช่หมดเลยเพราะมันหล่อหลอมให้เราคิดให้เราเชื่อมาอย่างนั้น
งั้นลองไหมคะลองแบบตั้งชุดข้อความที่แบบว่า ถามได้แบบไม่น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยให้ผู้หญิงสักชุดหนึ่งในฐานะที่ก็ สอนเกี่ยวกับเรื่องของการละครการแสดงอะไรอย่างเงี้ยยอมไหมคะยากไหมคิดนาทีนี้
ยากไป ยากไป คิดกตินี้ไม่ออก
เพราะว่าแน่นอนนะในนาทีนั้นเราไม่มีทางรู้อนาคตเราจะได้อยู่กับคนนี้หรือเปล่านาทีนั้นรักกันเนี่ยเราไม่อยากให้เขาโกรธแต่
ยากไป
ก็ไม่อยากป่วยอ่ะมันยังไงมันอะไรเราควรจะทำยังไงรับมือยังไงคิดนานก็ไม่ได้จังหวะเสียอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะยังไง
แต่ผมมองอย่างนี้นะครับคุณสายว่ามันไม่ใช่เฉพาะให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายต้องเขาเรียกอะไร
ต้องรับผิดชอบแบกทุกอย่าง
ต้อง แบกทุกอย่างไม่ต้องคือมันคือ ย้อนกลับมาเรื่องการเรียนรู้มันก็ต้องสร้างการเรียนรู้ให้คนทุกคนในสังคมแหละครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับทำให้เรื่องการพูดคุยเรื่องเพศมันเป็นเรื่องธรรมดาคือจริงๆเรื่องนี้มันอาจจะยากในสังคมไทยอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันก็มีคำพูดในอดีตที่บอกว่าไม่พูดเรื่องเพศในที่สาธารณะอันนี้มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งว่าไอ้ระบบสังคมที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ย้อนกลับไป
รูปมันมีรูปแบบของมันอยู่
ผู้หญิงพูดเรื่องเพศเนี่ยดูเป็นผู้หญิงไม่ดี
จากกันมาก
มีการแบ่งแยกหญิงดีหญิงไม่ดีมันถูกสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยสังคมมันประกอบสร้างไอ้เรื่องเหล่านี้มาดังนั้นมันก็ต้องไปรื้อออกให้ได้ซึ่ง
เมื่อไหร่
ยากโคตรยาก
ค่ะ
อันนี้พูดได้ในเชิงหลักการ
ที่สุดค่ะ โปรแกรมตรวจสุขภาพคู่รักก่อนแต่งงานมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้ คือนาทีเนี้ยจะแต่งงานกันแล้วแต่ว่าความคลางแคลงใจคงลดลงแล้วล่ะว่าเธอไม่ไว้ใจเหรอไม่เชื่อใจเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันช่วยได้จริงๆหรือเปล่า
คลินิกตรวจเลือดก่อนแต่งถามว่าช่วยได้ไหมมันก็พูดยากอยู่นะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าฝ่ายทั้งหญิงและชายเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
เขาไม่มีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วก็
ไม่บอกใช่ไหมครับไม่บอก
ไม่พูดความจริง
ไม่พูดความจริง
ถ้าพูดความจริงแบบนี้บอกว่ามีตั้งแต่ระยะเวลาเป็นตัวกำหนดที่เราจะต้องไปตรวจเลือดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเค
ถ้าไม่พูดความจริงกันมันก็หาสาเหตุไม่ได้ คุณไปมีเพศสัมพันธ์มา5 วันแล้วคุณก็มาตรวจเลือดก่อนแต่งมันก็ไม่เจออะไร
ซึ่งเนี่ยไอ้การตรวจเลือดก่อนแต่งเนี่ยมันก็เหมือนกับจริงๆแล้ว
แต่มันฟังดูดี
มันฟังดูดีไงแต่ว่ามันก็มาจากเขาเรียกอะไร คุณคิดได้ยังไงวะเหมือนถึงมันไอ้ระบบความเชื่อในสังคมจะบอก ถ้ายังไม่ได้แต่งงานแสดงว่ายังไม่มีเซ็กซ์ซึ่งมันไม่จริงไงใช่
คนเราสามารถมีเพศสัมพันธ์กันก่อนแต่งงานหรือมีความสัมพันธ์ข้ามคืนด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
กันได้แต่โรคอยู่กับเราไปทั้งชีวิต
กันได้ดังนั้น มันอาจจะต้องมีเขาเรียกอะไรถ้าในเชิง การแก้ไขปัญหามันอาจต้องมองระยะสั้นระยะยาวว่าไอ้ กระบวนการสร้างอุดมคติของความรักในเพลงในหนังเนี่ยมันควรจะ
แบบทุ่มเททิ้งตัว
พอได้แล้วมั้งเหมือนแบบวันช่วงหนึ่งที่เราก็จะเห็นว่าถ้าอกหักต้องไปเอาฝักบัวเปิดฝักบัวลาดหัวตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะไอ้แบบเนี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ประเด็นเรื่องความอกหักนะแต่อันนี้ยกตัวอย่างเมื่อกี้หมายถึงว่า
ฝนตกกระจกแตก ค่ะ
หนังละครมันชอบซ้ำเดิมผลิตซ้ำชุดวิธีคิดชุดเดิมภาพเดิมๆดังนั้นหนังละครมันก็ต้องเปลี่ยนตัวเองมันไม่มีคำตอบชุดใดชุดหนึ่งหรอกครับว่า แล้วมันจะโป๊ะแล้วจะแก้แล้วจะอะไรใช่ไหม
แก้ได้แน่ๆไขปัญหาทุกสิ่งอย่างบนโลกนี้ได้
มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นมันก็ต้อง เพราะว่ากระบวนการสร้างมันสร้างมาจากทุกช่องทางในสังคม
มันไม่ได้มามันไม่ได้เราไม่ได้นั่งจ้องทีวีกันอย่างเดียวเรียกว่า ค่าของความจริงอุดมคติมันเป็นค่าผกผันกันอย่างรุนแรง
ใช่คืองี้ไงบางทีแบบพอพูดไอ้อุดมคติมันถูกทำให้กลายเป็นความจริงไปแล้วด้วยมั้งไอ้ความสวยงามอย่างที่ว่าเนี่ยมันถูกทำให้เชื่อว่าจริงไง แต่จริงๆมันไม่ใช่อุดมคติมันเป็นมายาคติถ้าในความหมายในความเห็นผมนะมันเป็นมายาคติมันถูกทำให้เชื่อว่าจริงแต่จริงๆแล้วมัน ไม่ได้เป็นเช่นนั้นหรอก
ค่ะแล้วสำหรับพี่หน่วยอะคะ
ก็เหมือนกับพี่พูดแล้วว่ามันไม่ใช่เป็นอุดมคติที่สวยงามแต่มันเป็นเหมือนโลกมายา ตัวหนึ่งที่พยายามหลอกให้คนบอกว่า เวลาคุณจะรักใครสักคนคุณต้องมีอุดมคำว่าอุดมคติอยู่ในใจเนี่ยมันก็บอกยากอ่ะมันก็พูดยากอ่ะบอกว่าจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ การเลือกคู่ครองอ่ะเลือกดูที่หน้าตามันก็เลือกได้
ค่ะ
แต่พอดูถึงข้างในจริงๆอ่ะมันก็ดูไม่ได้
เราไม่มีทางรู้
เราไม่มีทางรู้เราก็บอกว่าเรารักเขาเราจะพยายามจะเชื่อเขาแต่ฐานบนความเชื่อเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเรา
เราไม่มีทางรู้ได้นะคะว่าชีวิตของใครผ่านอะไรกันมาบ้างดังนั้นอย่าให้อุดมคติอย่าให้ความหวังความคาดหวังอุดมการณ์ในความรักมาทำให้คุณต้องเสี่ยงเลยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะสามารถส่งความเห็นของคุณมาร่วมแชร์กันกับเราได้ทางที่อยู่หรือว่าอีเมลที่ให้ไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ทางเพศเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ถ้า กันพบกับรายการดอกรักบานแฉ่งได้ใหม่ในครั้งหน้าทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อย่าเพียรถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าไร ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์